ครับทุกท่านนะครับผมอาร์ตนะครับวันนี้ดีใจมากที่พี่โป้ให้โอกาสขึ้นเวทีนะครับอ่าจริงๆเป็นแฟนคลับของหัวหินแจ๊สอยู่แล้วนะครับวันนี้ เนื่องจากวันนี้เป็นวันพิเศษ
ครับ
นะครับ ทุกทีเนี่ยจะจัดกลางปีวันนี้มาจัดเดือนธันวาแล้วก็โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันพิเศษ เราก็เลยเตรียมเพลงพิเศษ เพื่อที่จะระลึกถึงอ่าคนที่แต่งเพลงเพลงนี้นะครับ ก็ ladies and gentlemen, next song I'm going to sing is a very classic song written back in nineteen sixty-five by King Bhumibol of Thailand, and this is one of the forty-eight songs written by King Bhumibol, and we're going to share with you this song tonight. I can't get you off my mind. However I try, the flame kindled in my heart keeps burning high. Though time has the power to quell, it really cannot dispel the magic touch of your hand, so gentle in my When night's curtain starts to fall and light fades away, my thoughts fly back to that day. You were so near, this song will never, never end. And time we Cannot suspend. You'll be ever and ever still on my mind. อยากลืมลืมรักลืมไม่ลง กลับพะวงลงเธอเงา เปรียบปานเพลิงรักรุมสุมเศร้า เปลี่ยวเปล่าร้าวร้อนอาจเปลี่ยนการเวลา อันหมุนเวียน หรืออาจผลัดเปลี่ยนเวียนรักร้อนรถรักจากก่อนสอดสวมกองยังถาวรติดเตือน เมื่อยามอาทิตย์ลอยคล้อยต่ำ ยามยามท้องฟ้าเลือนยังวันใช้ชิดกันฉันควร ติดตื่นตรึงใจ สุดระพันบรรเลงให้ครอบครังวันมา จะผ่านเวียนพันไป รักนั้นจะเน่าแน่นแฟ้งใน ดวงใจ นิรันดร์ And you'll be ever and ever still on my mind. ขอบคุณครับ Thank you so much ขอบคุณพี่โก้ครับ ขอบคุณ band นะครับทุกท่านเลยครับ
Since eighty จากจังหวัดเพชรบุรี ดูสิ